หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานมาก ทนเสียงเรียกร้องไม่ไหว จะมาเปิด portfolio นะคะ หน้าปกนะสำคัญมากควรที่จะเห็นหน้าตัวเองแบบชัดเจน บอกว่าทำไมเราถึงอยากที่จะเข้าสาขานี้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Heart Zipper นะคะ เย้ ไม่ได้ลงคลิปมานานมาก ทนเสียงเรียกร้องไม่ไหวนะคะ มีน้องๆนะคะ ทักมาในแชทนะคะใน Facebook นี้นะคะ ไปกดไลค์กดติดตามได้นะคะ แชทมาเยอะมากว่าพี่แพนคะทำคลิปเปิดพอร์ตให้หน่อยได้ไหม วันนี้จะมาเปิด portfolio นะคะ คือพี่แพนนะคะ ติดรอบ portfolio นะคะ โครงการเด็กดีมีที่เรียนค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ สาขาภาษาเพื่อการสร้างสรรค์สื่อ ทุกคนอาจจะสงสัยแพนนะคะ ได้สละสิทธิ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ไปต่อในรอบอื่นๆนะคะ แต่ก็ปัจจุบันก็ยังคงเป็นนิสิตมมสนะคะ แต่ว่าไม่ได้เรียนในสาขาที่ติดในรอบพอร์ตนะคะ จริง อันนี้ก็คือ portfolio ของเราเองนะคะ ทุกคนนี่คือหน้าปกนะคะ ทุกคนหน้าปกเนี่ยไปปรึกษาหลายคนแล้วก็อาจารย์อะไรเงี้ยเนาะบอกว่าหน้าปกเนี่ยควรที่จะรูปภาพที่แบบรับรางวัลหรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรที่มันเด่นๆเลยอะทุกคนอยู่ข้างในบ้างก็ได้นะแต่ว่าเอามาไว้ข้างหน้าด้วยนิดนึง <laughs> เห็นไหมพี่แพนทำ YouTube ใช่ไหมพี่แพนก็เอาชื่อช่องอะลงในปกด้วยหน้าปกนะสำคัญมากควรที่จะเห็นหน้าตัวเองแบบชัดเจนนะคะ อันนี้จะเป็นโซนคำนำค่ะทุกคนคำนำเนี่ยคือไม่อยากให้แบบไปก๊อปวางมาจากคนอื่นนะ บอกว่าทำไมเราถึงอยากที่จะเข้าสาขานี้ อยากเข้าที่จะคณะนี้มอนี้ก็คือก๊อปวางได้ไหมก็ก๊อปวางได้ แต่อยากให้พูดจากใจเราไปสักนิดนึงนะคะ อันนี้หน้าที่3นะคะ ก็หน้านี้จะเป็นประวัติส่วนตัว ชื่อจริง ชื่อเล่นวันเดือนปีเกิด สัญชาติ อาชีพพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ชื่ออะไร งานอดิเรก ประวัติการศึกษา ชื่อโรงเรียน ถ้าจำเกรดได้นะ ก็ควรที่จะใส่เกรดมาด้วยนะคะแล้วก็ใส่ข้อมูลติดต่อไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น LINE เป็นอีเมล หรือเป็นเบอร์โทรอย่างเงี้ย สามารถใส่ได้เลย หน้า 4 ก็เป็นผลงานแล้วนะคะ แนะนำน้องๆนะ ควรที่จะเอาผลงานที่แบบตัวเองเด่นที่สุดแบบเอาขึ้นอันแรกเลยนะคะ ได้ไปอบรมตัดต่อคลิปวิดีโอ แล้วก็ได้รับรางวัลมานะคะ ก็เอามาไว้หน้า 5 แล้วนะคะไปแข่งเชียร์ลีดเดอร์ แล้วเห็นข้อความข้างล่างไหมคะ ฝึกสอนโดยนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มมส. ก็ spoil ไปอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ หน้า 6 นะคะ ก็เป็นพี่แพนด้วยความที่เป็นแกนนำชมรม To Be Number One เนาะก็ได้จัดงานนั่นนู่นนี่อะไรเกี่ยวกับ To Be Number One ภายในโรงเรียนนะคะ หน้า 7 นะคะ หน้า 7 ก็ยังคงแบบ to be number one คือถ้าอยู่ชมรมนี้อะไรอย่างเงี้ยรูปจะเยอะมากนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปที่ได้ไปรับน้องแกนนำรุ่นใหม่นะคะ ก็คือปี 62 แล้วก็ข้างล่างก็เป็นรับเกียรติบัตรแกนนำอีกแล้วค่ะ เป็นหน้า 8 ค่ะ หน้า 8 อันนี้ก็ PORTFOLIO เด็กดีมีที่เรียน รับเด็กที่มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตอาสาอยู่ชมรมอาสาพยาบาลค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นอยู่ในห้องพยาบาลเนาะไปจัดเตียงไปจัดยาทำความสะอาดห้องอะไร ข้างล่างนะคะก็จะเป็นกิจกรรมธรรมดาแล้วไปเข้าค่าย STEM หน้า 9 นะคะลำวิทยาฐานะของอาจารย์นะคะ ที่โรงเรียนเนาะคุณธรรมจริยธรรมกีฬาสานสัมพันธ์ของโรงเรียนแพนนะคะ กับสาธิตมขนะ ข้างล่างนะคะก็จะเป็นผลงานตัดต่อคลิปวิดีโอ ตอนนั้นผู้ติดตามแค่ 70 คนเองค่ะทุกคน ส่วนหน้า 10 นะคะ ก็จะเป็นเกียรติบัตร หน้า 11 ก็ยังคงเป็นเกียรติบัตรอยู่ ส่วนหน้า 12 เป็นปกหลังอันนี้ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปรีวิวพอร์ตของแพนนั่นเอง บอกว่าพอร์ตแพนอะไม่ได้ดีเลิศอะไรขนาดนั้นนะถ้าเทียบกับคนอื่นๆ แต่ว่าด้วยความที่มีน้องๆเนี่ยทักมาบอกว่าเออทำเถอะอยากเห็นเลยตัดสินใจนะคะ ที่จะมานั่งทำคลิปนี้เผื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้เห็นเป็นตัวอย่างนะว่าเออมันเป็นยังไง จะบอกทุกคนนะคะว่ามันไม่ยากนะคะ ถ้าเราตัดสินใจที่จะทำอะไรแล้ว อยากยื่นก็คือยื่นเลยจะบอกอย่างหนึ่งว่า ถ้าจะยื่นสาขาหรือคณะอะไรอย่างเงี้ย ผลงานเราจะต้องสอดคล้องกับสาขาที่เราจะยื่นด้วยนะคะ เช่น พี่แพนนะคะ ก็จะยื่นมนุษย์สื่อ แล้วผลงานพี่แพนเนี่ยเป็นไปแข่งตัดคลิปวิดีโอทำ YouTube นั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยไปยื่นก็มีสิทธิ์ติดนะก็อยากให้น้องๆนะคะ ตั้งใจนะคะ ทุกคนไม่ยากนะ ถ้าคิดว่าจะทำแล้วอ่ะทำเลยมาเป็นรุ่นน้องพี่แพนนะคะ ทุกคนสอบให้ติดนะคะ พี่แพนรออยู่นะคะ แล้วก็อยากที่จะให้พี่แพนเนี่ยทำคลิปอะไรเกี่ยวกับมมสอีก inbox หรือว่าคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ พี่แพนเห็นตลอดนะคะ แล้วก็อ่านทุกเมนต์เลยเป็นยังไงนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ ทุกคนขอให้น้องๆที่ดูสอบให้ติดนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย